ตอนนี้ผมอยู่สถานี Chit Lom นะครับ ถ้าจะ เดินไปให้เจอ แหล่งช้อปปิ้งให้เยอะที่สุด นั่งรถไฟฟ้าลง Chit Lom ครับ แล้วก็ออกมาทางประตูหนึ่ง จะมี Skywalk อยู่ จะผ่าน แหล่งช้อปปิ้งเพียบเลย ซ้ายมือเป็นอมรินทร์นะครับ ก็จะมีซาบักแล้วก็มีร้านทั่วไปครับ แล้วก็จะมี พระให้ไหว้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นพระพรหมหรือว่าพระอินทร์นะครับ พระอินทร์นะครับ จะมีเซลล์บ่อยๆครับสำหรับ เอ่ออมรินทร์นะครับ แล้วก็มีเจ้าหมีนะครับ ที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าประจำเลยครับ น่าจะไม่แน่ใจทุกเดือนหรือเปล่า แต่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ถ่ายรูปตลอดเลยครับ ผมชอบถ่ายหมีเหมือนกัน จะมีลดตลอดครับ ห้าสิบแปดสิบเซนต์ ตอนนี้ก็มี home decor นะครับ ลดลดอยู่นะครับ วันเสาร์ครับ คนเยอะนิดนึง มันจะเป็นตึกเอราวัณนะครับ แบงคอกนะครับก็จะเป็นร้านข้าวอยู่ชั้นล่างเยอะเหมือนกันครับ เรามาดูด้านนี้กันบ้างครับ ถ้าเป็นริมขวานี่จะเป็นเกสรพลาซ่าครับ เป็นแบรนด์เนม เกสร ซิกแซกไปทางซ้ายอย่าเพิ่งงงนะครับ ผมซิกแซกไปซิกแซกมา พระพรหมครับ ก็จะ ยอดนิยมที่สุดนะครับของเอ่อการไหว้พระตรงแยกราชประสงค์เนี่ยครับ ต่างชาติเพียบ ซิกแซกอีกทีครับ กลับมาเจอเกสรนะครับ ตรงข้ามนี่ครับ Central World ครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับตรงย่านราชประสงค์นี่คือ Central World นี่ก็คือครบถ้วนกระบวนความที่สุดครับ ก็ยัง renovate อยู่ครับที่พังไป กลับมาชมบรรยากาศพระพรหมที ครับ คึกคักครับวันนี้อยู่วันนี้ได้กลิ่นธูปเลย เดินไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะมีทางเชื่อมนะครับ เลี้ยวขวาเข้า Central World ไป ตรงนี้ก็เข้า Central World ได้ครับมีบันไดเลื่อนอยู่แต่เดี๋ยวผมไปเข้าทางใหญ่ครับ ตรงนี้เป็นทางเชื่อมใหญ่ครับที่เข้า Central World เลยครับ ก็จะเป็น junction ที่คนเดินมา จอยกันเยอะที่สุด จะมีป้ายอยู่ครับเซ็นทรัลแกนก็จะเป็นบุฟเฟ่ แบบอินเตอร์ที่น่าทานเหมือนกันแต่ราคาสูงนิดนึง ไปครับ ถ้าตรงไปทางนู้นที่เห็นคนเดินมาเยอะๆจะเป็นทางไปสยามนะครับ เยอะมากครับเดี๋ยวแล้ว Central World ครับ เดี๋ยวผมเข้า Central World ก่อนนะครับแล้วไง โอกาสหน้าเดี๋ยว ถ่ายให้ดูใหม่ อยู่กรุงไม่ก่อยอร่อย บี เค เค ครับ
เราจะเอาไป